สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วนะคะ วันนี้แปมมี Toyota Vios นะคะ สวยๆ คันนี้มาให้พี่ๆนะคะ หลายๆ คนได้เลือกชมเลยนะ คันนี้นะคะที่โดดเด่นเลยคือเป็นชุดแต่งนะคะ แท้เดิมโรงงานนะ มีชุดแต่งมาแล้วนะคะ เป็นรุ่น TRD นะคะ ใครที่ชอบรถทรงซีดานนะคะ แต่งสวยๆ เท่ๆนะคะ สเปคโรงงาน คันนี้นะคะจัดเลยนะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ 1.5 TRD Sportivo นะคะ ปี 2014 จดทะเบียนปี 15 ค่ะ สีขาวนะคะ สีสวยยอดนิยมนะคะ ขายดีเลยนะคะ คันนี้ก็คือมีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ที่เห็นนี่ สเกิร์ต TRD นะคะ ล้อแม็ก TRD นะคะ รวมถึงตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ เป็น TRD นะ รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ที่โดดเด่นก็คือจะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ด้านข้างของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาเพียง 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ตอนป้ายแดงเขาราคาอยู่ที่ 6-7 แสนเลยนะคะคันนี้นะ ลูกค้าแล้วคันนี้นะคะเป็นเกรด A เลยนะคะรถไม่มีชนไม่มีช้ำเลยนะ นี่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาลูกค้าไปดูรายละเอียดด้านในนะคะ ทั้งหมดก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มาเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตัว TRD ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเห็นไหมคะ ตัวเส้นนี้นะคะนี่สีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าก็จะมีดีไซน์เป็นเส้นนะคะ โครเมียมเล็กๆแบบนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้กระจังหน้าแท้เดิมเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้านี่ ตัวนี้จะยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะคะ จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีให้เรียบร้อยแล้ว จะดีไซน์ด้านหน้าเป็นตัวสเกิร์ต TRD นี่มีโลโก้นะคะ TRD Sportivo เลยนะคะ สเกิร์ตแท้เดิมโรงงานนะคะ ออกศูนย์ออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กอลลอย TRD แบบนี้นะคะ แม็กแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นปัดเงาแบบสปอร์ตนะคะ ปัดเงา เป็น two-tone นะคะ เป็นดำเงานะคะ เป็นดำตัดกับสีเงา ไม่รู้แหละ นั่นแหละ <laughs> นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 2021 นะคะ นี่นะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะดีไซน์เป็นตัวสติกเกอร์ TRD นะคะ ก็คือจะเน้นเป็นสีขาวแดงดำแดงนะคะ เป็นสติกเกอร์ TRD แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะ นี่สเกิร์ตนะคะ มีโลโก้ TRD แบบนี้นะคะ ชุดแต่งแท้เดิมเลยอย่างที่บอกนะคะ หล่อๆเลยนะคะ สวยกิ๊บคันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของเก่าเขาติดฟิล์มมานะคะ ฟิล์มไม่ได้มืดหรือว่าสว่างจนเกินไปนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย มือจับก็เช่นกันนะคะ สีเดียวกับตัวรถ กระจกทั้ง4บานนะคะ นี่ กระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ ทุกบานเลยนะ มาดูภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ที่โดดเด่นนะคะของ TRD นะเขาจะเน้นเป็นสีดำแดงอย่างที่บอกไปเบื้องต้นเลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ โลโก้ปั๊ม TRD นะคะ แล้วก็ตะเข็บเป็นสีแดงนะคะร่องรอยการใช้งานมีบ้างตามปกตินะคะ แต่ถือว่า ไม่ได้มีขาดนะคะ ไม่มีขาดตะเข็บไม่ปรินะคะ อันนี้มันได้เป็นเบาะแท้เดิมเลยนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะเดี๋ยวแปมขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ แล้วก็สตาร์ทให้ลูกค้าฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ดูในส่วนของตัวเลขไมล์นี่เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 159,000 กว่าโลนะคะนี่ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะคะ ชึ่งเดียวติดเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะแอร์เย็นฉ่ำทุกช่องเลยนะ เดี๋ยวหนูขอเร่งแอร์ก่อนนะคะ ร้อนมาก นี่ แอร์เย็นฉ่ำทุกช่องนะคะ หน้าจอนะคะเป็นแบบ touch screen แบบนี้เลยเห็นไหมคะ หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะแอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ ปรับ manual แบบนี้ นะ นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะสำหรับ Toyota ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแอร์รีโมทนะคะ มีให้นะคะไว้ควบคุมตัวหน้าจอนี้แหละนะคะสำหรับแบบคนอื่นใช้นะคะ คนขับก็ขับไปเนาะ เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota นะ นี่นะคะห้องโดยสารสวยๆเลยเพดานนะคะพลาสติกยังไม่เคยแกะเลยนะคะ เจ้าของเก่านี่ค่ะ ยังคงสภาพนะคะสวยอยู่เลยนะคะกริบเลยแผงบังแดดไม่แกะเลยนะคะ ไฟนะคะหรือว่าระบบทุกอย่างนะคะใช้งานได้ตามปกตินะคะ เพดานนะคะ เพดานก็สะอาดสะอ้านเลยนะคะ เพดานไม่มีรอยเจิมนะคะนี่สวยๆนะคะ ถือว่าสภาพโอเคเลยนะคะ มาถึงตัวโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตด้านข้างประตูไม่เคยแกะถอดไขเลยนะคะ นี่คุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้เดี๋ยวแปมขอดับเครื่องก่อน นะแผงประตูด้านข้างนะคะ นี่กระจกนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับนะแต่ว่าต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะกระจกหูช้างซ้ายขวานี่ ตัวนี้จะยังเป็นก้านปรับอยู่นะคะ จะยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะ เป็นก้านปรับซ้ายขวาเลยนะคะ กระจกหูช้างนะคะอ่ะมาดูข้างหลังกันต่อบ้างนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่เพดานสวยๆนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ลองแวะมาดูรถจริงได้นะคะ ทดลองขับได้ค่ะที่ร้านสนุ๊กคาร์นะคะ อยู่ที่ถนนร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะ location หาง่ายมากๆค่ะนะคะ ติดต่อแปมเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 092-2837966 นะคะเอามาดูกันต่อนะคะสำหรับท้ายรถคันนี้นะคะ นี่ที่โดดเด่นนะคะ ตัวสเกิร์ตหลังนะคะ นี่เป็นของตัว TRD นะคะ แท้เลย นี่โลโก้นะคะอยู่ครบเลยนะคะ สเกิร์ตนะคะเพิ่มความหล่อหรือว่าเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะคะ นี่สวยๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านบนนะคะเขาจะมีสปอยเลอร์แบบสปอร์ตมาแล้วนะคะ เป็นลักษณะเหมือนตูดเป็ด แต่ว่าจะมีแง่งแบบนี้นะคะ เพิ่มความเท่เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ Vios นี่ ตัวหนังสือนะคะ ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีตัวโลโก้สปอร์ต TRD มาด้วยนะคะ มีไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายไม่เหลืองไม่หมองนะคะสำหรับคันนี้นะผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเราเปิดไว้อยู่แล้วเนาะ ฝาท้ายนะคะเปิดออกมา นี่ค่ะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับเจ้า Vios นะ ด้านล่างยางอะไหล่ถุงเครื่องมือมีให้นะคะ ครบๆเลยนะคะ นี่รอยซีลนะคะ สวยๆ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ตัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ นี่ฝาท้ายไม่เคยถอดแกะไขเลยนะคะน็อต เดิมๆนะคะน็อตเนียนๆนะคะ ฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยชนเลยนี่เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คข้อมูลแหล่งที่มาเช็คประวัติตัวรถได้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ไม่มีกลับไม่มีกอนะคะ สีก็เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมโรงงานออกห้างมาเป็นสีนี้เลยนะคะ มาดูด้านซ้ายกันบ้างนะคะ แผงประตูนี่สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ไม่ใช่หนังนะคะ นี่จะเป็นแบบวัสดุแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้นะคะพรมโตโยต้าแท้นี่มีให้นะคะ ครบเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ ด้านหลังก็สวยๆนะคะ เดิมๆไม่มีขาดไม่มีปรินะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะฟรีดาวน์เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนสบายๆ เพียงแค่เดือนละประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ Toyota Vios TRD ไปใช้เลยนะคะคันนี้นี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นรุ่น Limited นะคะ ลูกค้า TRD หายากนะ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอเป็นรุ่นธรรมดาใช่ไหม อันนี้เป็น TRD เลยนะคะ หายากนะคะ ใครสนใจรีบจับจองเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างไปเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ VVTi นะคะ 1,500 cc นะคะ 109 แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ นี่เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยยกเครื่องผ่าเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ นี่เครื่องนี่แต้มสีโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหล ไม่มีเยิ้มนะคะ นี่แล้วก็เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ เช็คแบตเตอรี่เช็คทุกอย่างเลยนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สวยงามใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีอะไรแตกหักหายสูญหายหรือว่าดัดแปลงนะคะ แล้วก็ ดูโครงสร้างนะคะของตัวรถนี่รอยอาร์ตนะคะกะโหลกต่างๆนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะ แก้มขวานะคะ แล้วก็ตัว บานพับฝากระโปรงหน้านี่ค่ะน็อตไม่ขยับเลยนะคะน็อตไม่แกะไม่ไขนะคะรอยอาร์ตสวยๆปั๊มตาโตต้าอยู่ตรงนี้นะคะครบถ้วนเลยนะคะฝาหน้าแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะคันนี้นะลูกค้าจะได้ความเดิมไปเลยนะคะเดิมๆทุกจุดนะคะนี่รอยอาร์ตสวยๆชัดๆเลยนะคะสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบทุกจุดนี่นะคะ น็อตไม่แกะไม่ไขเลยนะคะอันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะคะบานซ้ายนะ นี่ค่ะให้ดูเลยนะคะรอยอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างนี่คือเดิมๆเลยนะคะโครงสร้างตรงๆเดิมๆนะคะไม่มีคดไม่มีงอนะ ไม่เคยชนหนักนะคะถ้าชนหนักมาโครงสร้างไม่ตรงไม่สวยแบบนี้แน่นอนนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะคันนี้ก็ inbox หาแปมได้เลยนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้เลยค่ะ save เบอร์แปมนะคะหรือว่า add ไลน์โทรมาได้เลยค่ะเบอร์เดียวนะคะได้ทุกช่องทางเลยที่เบอร์ 092-2837966 นะคะนี่สำหรับคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ Toyota Vios 1.5 TRD Sportivo นะคะปี 2014.15 นะคะคันนี้ราคาเพียง 325,000 บาทนะคะราคาดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะใครสนใจฟรีดาวน์ได้เลยจัดเต็มไปเลยค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะคะผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะได้เจ้า Vios คันนี้ไปใช้เลยนะคะหล่อๆเท่ๆเนาะเข้าปลายปีแล้วนะคะใครยังไม่มีรถนะคะจัดเลยนะคะไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ยุ่งยากนะคะบางท่านก็บัตรประชาชนใบเดียวนะคะขับรถมาหาแบบเลยนะคะขับรถกลับบ้านไปเลยนะนี่ทุกคนทุกอาชีพนะสามารถเป็นเจ้าของจับจองได้นะคันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะนี่ติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็สอบถามก่อนได้แปมยินดีคำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะคะก็ทำอาชีพอะไรเอกสารใช้อะไรนะคะยินดีคำปรึกษาเลยนะคะนี่สวยๆเลยก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะไม่งั้นหาแบบไม่เจอแน่ๆนะคะคลิปหน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแบบหารถสวยๆมาให้เลือกชมอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ